ดีค่ะพี่นิกกี้
ดิกกี้ค่ะ
พี่นิกกี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าหกสิบหกแล้วค่ะ
หกสิบห้าหกสิบหกแล้วพี่นิกกี้ดื่มน้ำมากี่วันแล้วคะ
ยี่สิบวันแล้วค่ะ
ยี่สิบวันยี่สิบวันวันละกี่ขวดคะ
ไม่ต่ำกว่าห้าขวด
อ่าไม่ต่ำกว่าห้าขวด
ค่ะค่ะ
แชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะดื่มน้ำเป็นยังไงบ้าง
ก็แรกๆคือว่าที่เจอน้องแนะนำมา ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ
ยังไม่ไม่ยังไม่ค่อยเชื่อจนเขาพูดเนี่ยเรามีความรู้สึกเอ๊ะน้องเขาเนี่ยมีความตั้งใจทำงาน แล้วเขาก็หวังดีกับเรา
ค่ะ
โดยเฉพาะเขาเป็นมะเร็งที่เต้านม
ค่ะ
แล้วอยู่ๆไม่เจอสักสองอาทิตย์มาเจอเขาอีกทีนึงเขาสดใส เขาบอกว่ามะเร็งที่เนี่ยมันยุบยุบจริง ๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
เอ้ย มันน่ากินเนาะอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำหลายๆอย่างให้
ค่ะข่าวว่าพี่มีปวดหลังด้วยเหรอ
ค่ะ ปวดหลังค่ะ
เป็นยังไงบ้างปวดหลังบรรเทาลงไหม
ดีขึ้นที่สำคัญเนี่ย คือพี่จะปวดมันปวดเมื่อย
อ๋อ
มันปวดเมื่อยเพราะน้ำมันมันอาจจะไปปรับอะไรในร่างกาย
อืม
เพราะว่ากินครั้งแรกวันแรกๆเนี่ยทีออกมาเนี่ยจะข้น
อุจจะก้น
ข้นข้นแล้วมันขุ่นมันมีตะกอนอะไรออกมาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีมันจากถึงกับเหลืองไม่ถึงอะไร แต่เวลาออกมาเนี่ยมันจะเหมือนเหลือง
เหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองขุ่นนะมันคือมันเป็นสีมันเหมือนมันดันออกมาอะไรเป็นพิษสารอะไรออกมาสักอย่าง
อ๋อ
ค่ะ มันแรกๆเนี่ยขุ่นมากเลย กินยาประจำกินยาภูมิแพ้ประจำ
อ๋อ
มันไปล้างมันไปล้างแล้วเรามีความรู้สึกว่ากินไปเนี่ยผิวเราใสขึ้น
โอ้
ขาวขึ้นแล้วที่สำคัญคือว่าตอนนั้นหน้ายับเยินมากเลย
เออเออเออ
วันวันหนึ่งเลี้ยงหมายี่สิบสามตัว
โอ้โห
เลี้ยงหมานี่ก็จะจะอยู่กับหมาเนี่ย เดี๋ยวก็อยู่บ้านจะอย่างเป็นบ้านหลังใหญ่
ค่ะ
ร้อยกว่าตารางวา ก็จะเดินเข้าเดินออก แล้ว
ฮะ
ขานี่ดำเลย ตัวนี่ดำแต่ขอโทษหอกมามันก็ยังขาวเนาะไอ้ที่ร่มผ้า
ขาดำ ค่ะ
แต่กินไอ้ตัวนี้ไปเนี่ยโทษนมเนี่ย
เออ
มันขาวใส
เออ
โดยเฉพาะผู้หญิงนี่เราคุยกันตรงๆ เพราะว่าเกี่ยวกับน้ำหัวนมเนี่ยจากเราเป็นคนผิวสีน้ำตาล
เออ ค่ะ ดำใช่ไหมอืม
หาสีน้ำตาลแต่ข้างในมันขาว
ค่ะ
เป็นคนสองสีข้างใน แต่ทีนี้มันไม่ใช่งี้ข้างในมันเป็นหยวกแล้วอะจะขาวแต่ทางเราเนี่ยจะมาดำแต่บางส่วนมันก็ขาว
โอ้ อ๋อ
แต่ถ้าถ้าผืแล้วเสร็จแล้วเรามีความรู้สึกว่าหัวนมมันมันใสขึ้น
มันมันเด้งไหมมันเต่งตึงขึ้นไหม
มันเต่งคือคือคือเรา
เหมือนนมสาวอย่างนี้เลยเหรอ
คือมันมีความรู้สึกมัน firm อะร่างกายมัน firm
เออเออ
เราจะกินมื้อสองมื้อก็มันแล้วแต่แต่มันมีพุง
เออเออ
อ่ะแต่นี่เรากินไอ้น้ำไปขับไขมันออกมาด้วย เพราะว่ามันเป็น้ไขมันลอย
โอ อ๋อเหรอ
มันลอยขึ้นมา
ไขมันลอยเลยเหรอ
ไขมันเนี่ยเรารู้เลยมันมันลอยเหมือนกับ เหมือนเราต้มไก่อ่ะ แล้วก็เราปล่อยให้เย็นแล้วก็มันจะเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะมันเป็นไขมันออกมา เรามีความรู้สึกนั่นคือไขมัน
โอ้
ค่ะ ไม่ได้มามาเชียร์หรืออะไรเนาะ
มหัศจรรย์เนาะ
มันเราไม่ได้มาเชียร์แต่เราสังเกต